สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมนะมาให้อาหารหมาเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมนะคุณป้าสุธามาศดวงจำปาบอกว่านะผมนะป้ากำลังไม่สบายอยู่เลยวะอ่าแล้วก็บอกว่าไอเห็นคลิปหนูแล้วหายป่วย ผมนี่ครับในแบบ คอมเมนต์ที่แบบดีแบบสุดๆนะครับคุณป้าขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้คุณป้าหายไวๆนะครับ ทุกคนครับไม่เชื่อเข้าไปดูในคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ สุดยอดเลยผมรู้สึกแบบใจฟูมากเลยครับผมผมจะทำคลิปให้คุณป้าดูบ่อยๆนะครับผมนะคุณป้าจะได้หายนะครับผมนะคุณป้าจะได้มีกำลังใจนะครับนะยังไงก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะยังมีคนลำบากกว่าเราอีกแบบเป็นหมื่นเป็นล้านคนนะครับในโลกใบนี้นะครับผมนะอย่าคิดว่าเราแบบลำบากมากที่สุดนะครับผมนะอ่าจงคิดว่าแบบ ให้เราแบบมีความสุขนะครับผมนะถึงว่าเราจะกินมาม่ากินปลากระป๋องกินอะไรแบบก็ยังมีแบบคนที่แบบหิวกว่าเราอยู่ดีนะครับทุกคนนะยังมีคนลำบากกว่าเราอยู่ดีอ่ะเออเชื่อเถอะแล้วก็ยังมีคนที่แบบนอนข้างถนนไม่มีบ้านนอนนี่เรามีบ้านนอนมีที่นอนมีข้าวกินมีน้ำกินนะครับผมนะหลับพักผ่อนให้เต็มที่นะครับผมนะและพรุ่งนี้นะครับผมนะออกไปสู้งานออกไปลุยงานกันต่อนะครับอ่าโอเคครับทุกคนดูครับผมพวกนี้มันก็หิวกันหมดแล้วอ่ะเออไอพ่อพ่อมัวแต่พูดอยู่ได้ว่ะหนูหิวมันแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปให้ข้าวพวกเด็กๆก่อนนะครับนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมนะคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบพระคุณนะครับผมนะ ใครที่ดูคลิปผมแล้วแบบมีความสุขหรือว่าสนุกผมก็ขอบพระคุณด้วยนะครับผมนะขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับผมนะผมแบบแค่แบบอยากให้แบบ มีความสุขในทุกๆวันนะครับพี่อ่ามีเป็นฟาร์มเลยพี่อ่า ไปเลยครับพี่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ดูครับนั่งกันหน้าสลอนมาแล้ว